สืบเนื่องจาก อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานะครับเป็นพื้นที่แห้งแล้งพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับพระองค์ทรงรับสั่งให้สถาบันเทคโนโลยีเอเชียนะครับได้ศึกษาและวิจัยว่าพื้นที่ในประเทศไทยมีส่วนไหนบ้างที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับจากการศึกษาและวิจัยพบว่า อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งประกอบกับคุณภาพชีวิตของประชาชนค่อนข้างต่ำนะครับในต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพท่านทรงรับทราบและรับพระราชดำริจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับให้ รับ ทรงรับนะครับพื้นที่ทั้งสองอำเภอนะครับเข้าร่วมในโครงการส่วนพระองค์ บุคลากรของเรานะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ด ท่านนะครับนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเอ็ด คนครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับในระดับอนุบาลของเราจะมีทั้งหมดสองชั้นระดับสองระดับชั้นนะครับก็มีอนุบาลสองกับอนุบาลสามมีคุณครูผู้ดูแลทั้งหมดสามท่านนะครับ ในส่วนของประถมศึกษาก็คือป หนึ่ง ถึงป หก นะครับเราใช้การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง ห้าหนึ่ง ปรับปรุงปี หกสิบ นะครับในส่วนของระดับมัธยมต้นนะครับ การจัดการศึกษาของเราจะใช้สื่อ หกสิบห้า พรรษา ในการนำมาจัด กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ จะมีพิเศษก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับเราจะมีการจัดการเรียนการสอนทางไกลแบบสื่อสารสองทาง
ค่ะก็ในทุกๆต้นปีการศึกษานะคะทางโรงเรียนต้นทางที่เป็นโรงเรียนแม่ข่ายก็คือโรงเรียนมุกดาหารนะคะ ร่วมกับทางโรงเรียนปลายทางทั้งสี่โรงเรียนนะคะก็จะร่วมกันวางแผนนะคะประชุมปรึกษาหารือโดยการนำผู้บริหารคณะครูตลอดจนนักเรียนนะคะไปเข้าร่วมกิจกรรมค่ายสารสัมพันธ์สัญจรร่วมกันที่โรงเรียนมุกดาหารนะคะก็จะเป็นการร่วมกันวางแผนประชุมปรึกษาหารือเพื่อปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับบริบทของแต่ละโรงเรียนนะคะ ปัญหาที่พบในห้องเรียนส่วนมากก็อาจจะเกิดจากตัวผู้เรียนเพราะว่าในแต่ละ ในแต่ละโรงเรียนนะคะบริบทตัวผู้เรียนเองก็มีความแตกต่างกันนะคะซึ่ง เราก็จะคอยกระตุ้นแล้วก็ชี้แนะให้ทันกับเพื่อนๆในในโรงเรียนอื่นๆนะคะ ในส่วนของการวัดและประเมินผลนะคะเราจะ วัดและประเมินผลไปไปด้วยกันอย่างเช่นข้อสอบก็เป็นชุดเดียวกันทั้งสี่โรงเรียนค่ะ แบบทดสอบหรือว่าจะเป็นกระบวนการวัดและประเมินผลก็จะเหมือนกันเลยค่ะใช้รูปแบบเดียวกันเลยนะคะ ผลสะท้อนจากหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่า รู้สึกว่านักเรียนนะคะ มี แรงจูงใจ มีแรงกระตุ้นที่อยากจะเรียนที่อยากจะเข้าร่วมในชั้นเรียน สื่อสารทองสองทางนะคะเพราะว่า เขามีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าเรียนเขามีความสุขที่ได้ไปเจอเพื่อน ต่างโรงเรียนเขามีความสุขที่ เวลาที่เขาได้โต้ตอบกันในในในคลาสในชั้นเรียนนะคะ พบว่าแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ของเขาก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะคะเขามีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นเขามีแรงกระตุ้นในการที่จะมาโรงเรียนในการที่จะเข้าร่วมชั้นเรียน ก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะคะก็คือโครงการนี้มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับครูที่ โรงเรียนที่มีขนาดเล็กที่ขาดครูผู้สอนในบางวิชานะคะค่อนข้างที่จะเข้าถึง ให้ประโยชน์กับนักเรียนที่ ไม่มีครูผู้สอน ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากต่อยอดอยากให้มีการต่อยอดเพิ่มโอกาสให้กับโรงเรียนอื่นๆนะคะได้เข้ามามีโอกาสแบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นโครงการที่ที่ดีมากๆนะคะเด็กได้ ได้มีการจัดการเรียนการสอนที่ค่อนข้างมีคุณภาพค่ะ
ในนามสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ขอขอบพระคุณ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนที่ร่วมสนับสนุนสร้างโอกาสและความเสมอภาคในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ สำนักงานเขตและโรงเรียนจะร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้เรียนต่อไปครับ